ในฤดูกาลนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็น นี่เป็นหมายดีที่ศรีสะเกษยูไนเต็ดได้เกิดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ผมได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการเข้ามา ทำทีมครับก็ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทั้งแฟนบอลชาวศรีสะเกษแล้วก็ทั้งผู้บริหารทีมที่ได้ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแต่ว่าผมก็ ขอ อ่ารับปากแฟนบอลแล้วก็ ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนฟุตบอลศรีสะเกษว่าผมจะทุ่มเททุกสิ่งอย่างลงไปกับทีมฟุตบอลทีมนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพื่อเพื่อเพื่อความสุขของแฟนบอลชาวศรีสะเกษนะครับส่วนนักกีฬาของเรานี่ก็ผมรู้สึกค่อนข้างจะพอใจนะฮะ ก็สืบเนื่องจากเป็นนักกีฬาที่เคยเคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วนะครับเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ก็รับปากว่าจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับ กับกับทีมนี้แล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะนำความสุขมาสู่แฟนบอลศรีสะเกษอีกครั้งครับผม
มีแผนจะดึงตัวนักเตะคนอื่นมาไหมครับ
ตอนนี้ก็มีคุยไว้บ้างก็คือเจ้าแปะฮะ ก็คือไพโรจน์ซึ่งหมดสัญญากับพัทยายูไนเต็ด ก็พอได้คุยกับลูกศิษย์บ้าง แล้วไปคร่าวๆนะฮะแต่ก็ยังรอการตัดสินใจของเขาอยู่คงคงไม่นานฮะประมาณสัปดาห์ ไม่เกินสัปดาห์คงรู้เรื่อง
ครับ ครับแล้วนักเตะที่เรามีอยู่ชุดนี้เนี่ย แก่งพอที่จะยืนหยัดอยู่หรือว่าขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งได้ไหมครับ
ผมคิดว่าขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งได้ไหม เอาเป็นว่าเอาแบบ ให้เพื่อความง่ายทำงานแบบง่ายๆไม่กดดันมากก่อนเอาหนึ่งในห้ากันแล้วกันนะฮะ สำหรับเลขแรก เราเรามองแค่ว่าเลขแรกก่อนพอ ผ่านเลขแรกไปเราค่อยมาพูดกันอีกทีว่าเราจะขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือยังไงนะฮะขอขอดูครึ่งทางก่อน ส่วนนักกีฬาก็มันมีตัวเก๋านะฮะตัวเก๋าที่จะช่วยเราตัวที่มีประสบการณ์ที่จะช่วยเราเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็มีดาวรุ่งขึ้นมาซึ่งผมก็ได้เอามาเสริม กับทีม อยู่พอสมควรคิดว่าการผสมผสานของตัวเก่าและดาวรุ่งก็ทำให้ทีมเราพอจะพอจะไหวนะฮะในในลีกภูมิภาคครั้งนี้ครับผม
มีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆตอนนี้สนใจมามากโดยเฉพาะทางเว็บไซต์เราเนี่ยอาจารย์มีแนวความคิดยังไงครับถ้าหากเขาขอพิสูจน์ฝีเท้ากับทางสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ด
เอ่อสำหรับเรามันเปิดโอกาสอยู่แล้วครับเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมเอ่อ เราพยายามทำให้มันเป็นสอดคล้องกับคำว่าลีกภูมิภาคจริงๆเราพยายามไปส่งเสริมเด็กท้องถิ่นอยู่แล้วฮะให้โอกาสแล้วก็ส่งเสริมเขาโดยเฉพาะเด็กศรีสะเกษเองครับสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาฮะ เอ่อแต่ปีนี้มันค่อนข้างจะเวลากระชับหน่อยทำให้ผมต้องเรียก เอ่อนักกีฬาที่เคยใช้มามามาร่วมงานก่อนแต่ว่าปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ย แน่นอนฮะทีมนี้เป็นทีมของ เยาวชนศรีสะเกษแน่นอนครับเป็นเป้าหมายสำหรับเขาที่จะเดินขึ้นมาสู่ตรงนี้ให้ได้นะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ